นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย แซทเทอเดย์ ออนแอร์ ช่วงซุปตาพาปั่น สนับสนุนโดย Cycling Corner ครบเครื่องเรื่องจักรยานต้องที่ Cycling Corner ที่เดียวเท่านั้น Best Tech สุดยอดเทคโนโลยี จี พี เอส ระดับโลกมาตรฐานสากล และผลิตภัณฑ์ไตรลาจีน่าเซรั่มโกงอายุ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงซุปตาพาปั่นวันนี้นะคะ โอจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความประทับใจ ในทริปปั่นแค่ไหวแปดจากเพจปั่นแค่ไหวนำทีมโดยพี่สิงโตนั่นเองค่ะ ทริปนี้เป็นทริปชวนปั่นวันหยุด ทริปสนุกสนุก เส้นทางสวยบรรยากาศดี ณอ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรี
ปั่นแค่ไหวทริปแปดกับซุปตาพาปั่นเย้
พวกเราเริ่มต้นกิจกรรมการปั่นกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า กับจำนวนสมาชิกกว่า ห้าสิบ ชีวิต ที่ต้องร่วมระยะทางกันกว่า หกสิบ กิโลเมตร ทุกคนเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจกันมาอย่างพร้อมเพรียง เริ่มต้นใน สิบ กิโลเมตรแรก พวกเราก็ได้มีโอกาสปั่นจักรยานกันอย่างสนุกสนาน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน จนกระทั่งมาถึงอีกหนึ่งจุด ซึ่งถือว่าเป็นจุดแรกที่เป็นจุดไฮไลท์ นั่นก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนนั้นชื่นชอบกันอย่างมากค่ะ สังเกตดูนะคะว่าทุกๆคน action pose ท่าสวยๆกัน เรียกได้ว่างานนี้นายแบบนางแบบตัวจริงมากันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะทุกคนเหนื่อยกันไหมคะ ถามนิดนึงเมื่อกี้เรามีหัวลากด้วยตัวเล็กมากๆเลยเหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อปั่นปั่นขึ้นเขาอีกยี่สิบลูกไหวไหมคะ
ไม่ครับ
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันต่อนะคะและตอนนี้ไม่มีใครเหนื่อยเลยใช่ไหมคะโอเคกันสู้ต่อไหมคะสู้
และเมื่อพวกเราเก็บภาพสวยๆที่อ่างเก็บน้ำบางพระกันแล้วนะคะ พวกเราก็เริ่มปั่นออกเดินทางกันต่อ เป็นระยะทางอีกเกือบ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ แต่ว่าทุกคนนั้นยังไม่มีสีหน้าว่าจะเหน็ดเหนื่อยกันเลยนะคะ ปั่นไปยิ้มไปหัวเราะไป โอเองก็เป็นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เราจอดกลางทางเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อ ยางแตก
ยางแตก คุณเอ็มยางแตกค่ะ แต่เราก็มียางสำรองจากพี่บอยกัปตันอเมริกา นี่เลย แล้วก็มีจากทีม
ระยองฮีครับ
ระยองฮีก็พกมาเห็นไหมคะว่านี่คือน้ำใจของนักปั่นนะคะ แม้ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นระหว่างการปั่นนะคะ แต่ว่าเราเองนั้นก็ไม่ทิ้งกันค่ะ พร้อมที่จะปั่นไปพร้อมๆกัน
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับจุดแวะพักต่อไปเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุด นั่นก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองค่ะ พี่สิงโตเจ้าของเพจปั่นแค่ไหว และเป็นผู้จัดทริปปั่นแค่ไหวแปดนี้บอกกับโอว่า จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่จะเปิดโอกาสให้สมาชิกนักปั่นทุกคน ได้มีโอกาสปั่นจักรยาน ชมวิถีชีวิตของสัตว์น้อยใหญ่แต่ละประเภท อีกทั้งยังได้มีโอกาสชมความงดงามของธรรมชาติรอบๆสวนสัตว์อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานนี้สูดออกซิเจนเต็มปอดกันเลยทีเดียวค่ะ
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมอก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ
ทริปนี้สนุกสนานประทับใจและเป็นกันเองกันเองค่ะ ไม่เชื่อต้องลองไปฟังความรู้สึกของผู้ร่วมทริปกันดีกว่านะคะ ว่าพวกเขานั้นจะสนุกสนานประทับใจและชอบมากขนาดไหน
วันนี้มีโอกาสได้มาปั่นร่วมทริปกับปั่นแค่ไหวก็มีความสุขมาก ก็ขึ้นเนินก็จูง ลากอย่างเดียว
สนุกมากครับ ก็มากันสองคนครับ ก็คันนี้พี่สาวฮะ ก็ปั่นมาเมื่อกี้ก็ ปั่นฟุ้งฟิ้งอยู่ในสวนสัตว์ดูชมสัตว์สวยมากครับ สนุกมากครับพี่
รู้สึกสนุกมาก ที่ได้มาปั่น กับทริปนี้ครับ ประทับใจมากครับ
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองปั่นเล่นกันดูนะคะ สนุกดีค่ะ
ในที่สุดพวกเราก็ปั่นมาถึงจุดหมายแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสาวๆค่ะสนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ สนุกค่ะ
ให้ปั่นต่ออีกเป็นร้อยโลก็ปั่นไหวใช่ไหมคะ
ไหวค่ะ สบายมากค่ะ
เพราะเพจเขาชื่อปั่นแค่ไหว <laughs> ยังไงก็ต้องไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะอาถามพี่บอยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่บอยกับทริปนี้
เอ่อบรรยากาศโดยรวมวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสนุกมากนะครับ เพราะมันมีมันมีหลายหลายพื้นผิวของถนนนะฮะแล้วเราได้มาสัมผัสบรรยากาศที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
สนุก
สนุกยอด
อันนี้ confirm ต้องมาถามเจ้าของทริปค่ะ ในนามของผู้จัดเราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ความรู้สึกค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นทริปที่ แปด แล้วเราก็พยายามจัดทริปที่ให้ให้ให้ค่อนข้างแตกต่างจากทริปอื่นก็คือเหมือนกับว่าปั่นไปท่องเที่ยวไปด้วยนะครับทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่พาเพื่อนๆมาเชือดกันนะครับ
ค่ะ
พาไปเส้นทางสนุกสนานนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมาก แล้วก็เดี๋ยวต่อไปปั่นแค่ไหวทริปเก้าก็คอยติดตามรายละเอียดหน้าเพจแล้วกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหนครับผม
ค่ะ ใช่นะคะ เรื่องของการปั่นนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคุณจะอายุมากขนาดไหนเป็นหญิงหรือชาย ก็สามารถมาร่วมทริปได้เหมือนกัน ถูกไหมคะ วันนี้เรามีคนยางแตกด้วยใช่ไหมคะ น่ารั
<laughs> เจอหนามครับยางรั่วนิดนึงครับ
ก ใช่
การเดินทางทุกๆการเดินทาง นอกจากจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเราได้แล้ว สิ่งที่ตามมาและมีคุณค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ มิตรภาพที่เกิดขึ้นค่ะ ในครั้งหน้า โอและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนานในทริปไหนต้องติดตามกันให้ดี ในช่วงซุปตาพาปั่นนะคะ
ซุปตาพาปั่นเย้
ข่าวสารงานปั่นสัปดาห์นี้ โอชวนคุณผู้ชม ปั่นดันลมชมวิว หนองผักนาคพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ครั้งที่ สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ณ โรงเรียนวัดหนองผักนาค ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขอเชิญพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่ชื่นชอบการปั่น สามารถลงทะเบียนได้ฟรีตลอดงาน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะอย่าลืมแล้วพบกันนะคะ คุณผู้ชมคะ การปั่นจักรยานนั้นปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ เนื่องจากว่าการปั่นจักรยานนอกจากจะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีแล้ว ยังได้รับความสนุกสนานในการท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ และได้พบปะกับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นเหมือนกัน แม้กระทั่งเป็นการตกแต่งรถและอุปกรณ์ชุดสวมใส่เพื่อความสวยงามได้ดีอีกด้วย นอกจากจักรยานที่นักปั่นควรจะมีแล้วนะคะ ยังมีอุปกรณ์อีกหลายอย่างที่นักปั่นควรมีไว้ ไม่ว่าจะเป็นหมวกจักรยาน อันนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะจำเป็นมากๆในเรื่องของความปลอดภัย ตามมาด้วยไฟส่องสว่าง ชุดปั่นจักรยาน ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกง แว่นตา ถุงมือ รวมไปถึงขวดน้ำแบบพกพา และที่ขาดไม่ได้ก็คือที่สูบลมและชุดปากยามเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆจาก Cycling Corner ครบเครื่องเรื่องจักรยานต้อง Cycling Corner Saturday on Air ช่วงซุปตาพาสวยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไตรลาจีน่า
คุณผู้ชมคะช่วงซุปตาพาสวยในวันนี้นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราตามคำเรียกร้องของแฟนๆ รายการ Saturday on Air นะคะ ขอต้อนรับนะคะ แม่ปุ๋ยพิธีกรดาราสาวสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี
ห่ลาย ๆ คนที่โทรไม่ทันนะคะ
นะคะ
วันนี้เตรียมตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่ามัวรอช้านะคะ เพราะว่าวันนี้ให้เพียงแค่ สามสิบสิทธิ์สามสิบท่านเท่านั้น
ค่ะ
มาฟังเรื่องราวดี ๆ กันดีกว่าค่ะใครที่มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ
อืม
หนึ่ง แก่ก่อนวัย แก่ตามวัย หรือหลาย ๆ คนที่ยังไม่อยากแก่เตรียมตัวดูแลผิวแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นปุ๋ยเคยเจอปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกับปุ๋ยในวันนี้ รับรองได้ค่ะ มันสามารถช่วยคุณได้หนึ่งคือตาตกตามแรงโน้มถ่วงของโลกแก้มห้อยย้วยยานล่องน้ำหมากลากน้ำลึกมาเต็ม
ค่ะ
สีผิวหน้ากับสีคอต่างกันมาก จุดด่างดำบนใบหน้าเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
จุดกะหรือวัยตกกะที่เขาเรียกกันน้องโอขา
อื มค่ะ
และยิ่งด้วยคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ชายด้วยผิวจะหยาบกว่าผู้หญิง
อา อา ถูกต้องค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยนอกจากแต่งหน้า
อื
และแต่งหน้ายังหนามากหนายิ่งเรียกว่าโอ้โหปูนชนิดหนึ่งอายไปเลยทีเดียว
ม ค่ะ โอ้โฮ
แล้วดูสิคะผลที่ได้คืออะไร ริ้วรอยรอบดวงตาชัดขึ้นร่องแก้มร่องน้ำหมากเห็นชัดมากขึ้น
อืม
รูขุมขนกว้างขึ้นเพราะความเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เทคฮอร์โมนไม่กินยาคุม
อืม
คุณผู้ชมคะขอบอกเลยว่าอันนี้แพทย์ศัลยกรรมเตือนไว้เลยว่า
อืม
ถ้าคุณไม่ดูแลตั้งแต่อ่อนวัยแล้วก็ขอบอกเลยว่าศัลยกรรมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ นั่นคือคอคอในวันนั้นกับคอในวันนี้ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ
นี
ว่าคอวันนี้เป็นไง
่ โอ้โฮ ตึงเปรี๊ยะเลย ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกอย่างมันต้องพิสูจน์และพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆกับเซรั่มตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปุ๋ยจะขอใช้นะคะโฟมกระชากเครื่องสำอางในขั้นตอนเดียวเพื่อลบเครื่องสำอางที่แต่งมานะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วดูกันว่าสิ่งที่มันปกปิดมันสามารถปกปิดอะไรได้บ้างนะคะ ริ้วรอยยังหลงเหลืออยู่ไหมกะและฝ้าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ โอ
อ่า
้ มาแล้ว แถ
อ่า
ม ๆ ๆ
เห็นไหมคะ
อื ม
ริ้วรอยรอบดวงตาเป็นไงคะไม่ว่าจะยิ้มออกอาการอะไรอาการยังไงก็ตามนะคะหัวเราะหรืออะไรก็ตามไม่มีริ้วรอยเลยยังไม่พอค่ะผิวหน้าเป็นไงคะรูขุมขนก็กระชับมาก
อา ค่ะตึงเด้งมากอะ
ได้ผิวหน้าที่ เป็นสปริงแบบนี้
เออ ค่ะ ใช่ค่ะเออ
นะฮะตัวนี้เขามีดีเพราะอะไรทราบไหมคะน้องโอขา
เนี่ยอยากรู้เหมือนกันค่ะแม่ปุ๋ย
ในเซรั่มนี้มันต่างจากเซรั่มทั่วไปดูเนื้อเซรั่มเลยดีกว่านี่เนื้อเซรั่มต่างจากทั่วไปเพราะว่าเซรั่มมันเข้มข้นมากนะคะ
อืมค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อยู่ในรูปแบบของกระปุกเทไม่ออกนะคะ
ค่ะ
แก่ตรงไหนทาตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตาหรืออะไรก็ตามนะคะ
โอ้โห
เขามีดีเพราะอะไรคะเขามีบีท็อกเพปไทด์บีท็อกเพปไทด์นั้นสามารถช่วยให้ผิวหน้าเรียบตึงและยกกระชับได้ยังไม่พอค่ะต้นเหตุแห่งความแก่นั่นคือคอลลาเจนการขาดคอลลาเจนทำให้เราแก่และผิวหนังไม่ชุ่มชื่นเขามีคอลลาเจนที่เรียกว่ายิ่งกว่าคอลลาเจนนั่นคือ
ค่ะ อืม เออ โอ้โฮ ค่ะ
soluble collagen นะคะ
อ๋อ
อย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะขอบอกเลยนะคะ
อาจะได้ดูตึงไปทั้งคอแล้วก็หน้านะคะ
ใช่ อย่างวันนี้ที่บอกไว้แล้วและเตือนไว้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากแก่แล้วก็รีบโทรไปที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ชะลอวัยชรากับปุ๋ยนะคะกระซิบอีกนิดนะคะไม่ว่าเพศไหนก็สามารถใช้ได้ค่ะ
รับสิทธิพิเศษที่พี่ปุ๋ยบอกได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
นี่ อันนี้ยืนยันเลยนะคะ เพราะว่าโอเองเนี่ยนั่งใกล้แม่ปุ๋ยจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าผิวนั้นดูสดใสแล้วก็เปล่งปลั่งมากๆ ที่สำคัญดูมีน้ำมีนวลแล้วก็ตึงเปรี้ยๆจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดูแลผิวพรรณคุณผู้ชมอย่างง่ายๆ ด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และได้รับการการันตีจากเซเลบชื่อดังอย่างแม่ปุ๋ยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ไตรลาจีน่าและขอบคุณแม่ปุ๋ยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของรายการ แซทเธอเดย์ ออนแอร์ แล้วนะคะ โอแม่ปุ๋ยและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
แซทเธอเดย์ ออนแอร์